ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็นี่ผมพามาดูหน้างานแปลงใหม่นะครับ ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ อำเภอโพธิ์ทองนะครับ เนื้อที่ตรงนี้นะครับมีขนาด สิบหก ไร่นะครับ แปลงนี้นะครับเราจะขุดทำคันล้อมรอบที่นะครับ โดยที่มีคันล้อมรอบที่นะครับ กว้าง สามจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับ รอบพื้นที่นะครับ แล้วก็ตัก ร่องน้ำนะครับ กว้างประมาณ ห้า เมตรนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะให้ดูกันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ว่าก่อนทำหลังทำ ทำเสร็จแล้วมันเป็นแบบไหนนะครับ ก่อนทำเป็นแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูกันแบบละเอียดละเอียดนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปรับชมกันดูนะครับ วันแรกนะครับที่เราเข้ามาที่หน้างานแปลงนี้นะครับ เราก็มาทำการเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ที่นี่นะครับเป็นทุ่งนาเก่านะครับ แล้วก็ ไม่ได้ทำนากันมาหลายเดือนแล้วนะครับ หญ้าอะไรเอ่ยนะครับ มันก็เลยขึ้นขึ้นมานะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ เราก็มาทำการเคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อที่จะได้รู้แนวที่เราจะตักร่องน้ำนะครับ เนื่องจากที่แปลงนี้นะครับ เราจะทำร่องน้ำโค้งเว้านะครับ แต่เป็นร่องน้ำโค้งเว้าที่ ไม่ได้หยักเยอะนะครับ เป็นร่องน้ำที่โค้งเว้าแบบโค้งยาวๆนะครับ แล้วก็ ตัวของคันล้อมนะครับ ก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบเซนนะครับ แล้วก็มีการกบของร่องน้ำเดิมนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ เมื่อได้แบ่งเขตกันชัดเจนแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่ามีร่องน้ำนะครับที่จะต้องถูกกบนะครับ เนื่องจากว่าไม่ใช่ที่ที่เอ่อเป็นของ ที่ด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกบร่องน้ำเก่านะครับ แล้วก็ ปั้นคันขึ้นมาใหม่นะครับ เมื่อเราหาแนวขอบเขตได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการวัดเพื่อที่จะทำการดูแนวของร่องน้ำนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าร่องน้ำเนี่ยนะครับ จะต้องกินออกมาจากตัวพื้นที่เท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรารู้แนวแล้วนะครับ เราก็มาทำการขึ้นโครงนะครับ ร่องน้ำที่นี่นะครับ จะเป็นรูปทรงโค้งเว้านะครับ แล้วก็ทุกๆมุมนะครับ เราจะมีหลุมขนมครกนะครับ ซึ่งตัวร่องน้ำเนี่ยนะครับ จะลึกอยู่ที่ประมาณ สองเมตร สองเมตรห้าสิบ นะครับ ส่วนตัวหลุมขนมครกนะครับ ก็จะลึกอยู่ที่ประมาณ สามเมตรนะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับขนาด สิบหก ไร่นะครับ ก็คันล้อมนะครับมันกว้างประมาณ สามเมตรห้าสิบ นะครับ แล้วก็สูงประมาณเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ ผมจะต้องบอกนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของตัว คันล้อมนะครับ บางท่านเนี่ยที่ทำแบบมานะครับ ตัวคันล้อมเนี่ยมันกว้างประมาณ สามเมตรห้าสิบ บางท่านก็ไปวาดมาว่ากว้าง สามเมตรห้าสิบ นะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะไม่ได้คิดในเรื่องของมุม slope นะครับ มันอาจจะ ตัวนี้นะครับมันจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือกว้าง สามเมตรห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะ slope ออกไปอีกเมตรห้าสิบ ก็คือต่อความสูงนะครับ ถ้าความสูงเมตรห้าสิบนะครับ ฐานของมันก็จะไปข้างละประมาณเมตรห้าสิบ ถ้าความสูงหนึ่งเมตรนะครับ ฐานของมันก็จะเพิ่มขึ้นไปข้างละหนึ่งเมตรนะครับ แต่เมื่อไหร่นะครับที่มันเพิ่มประมาณสองเมตรขึ้นมานะครับ ฐานของมันจะต้องกว้างขึ้นนะครับ เพราะว่ายิ่งสูงนะครับ มันมีโอกาสที่จะสไลด์เนี่ยสูงมากนะครับ ถ้าเราทำขาเราทำฐานนะครับไม่กว้างมากพอนะครับ องศามันไม่แบะมากพอนะครับ มันชันไปนะครับ ก็จะมีโอกาสในเรื่องของพังแล้วก็สไลด์ตามมานะครับ หลังจากที่เรานะครับได้วัดแนวของร่องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คนขับแมคโครนะครับก็ได้ทำการตักร่องน้ำนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าคลองไส้ไก่นะครับ ตัวของร่องน้ำนะครับ เนื่องจากว่ามันมีโค้งเว้านะครับ ตัวที่เว้าออกมานะครับ มันก็จะมีชานนะครับ ที่เว้นออกมาจากตัวคันล้อมเนี่ยกว้างมากกว่านะครับ ซึ่งชานตรงนี้นะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยมันจะยืนพื้นอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ ถ้าล้นออกมาหรือตัวที่โค้งเข้ามาในพื้นที่นะครับ ตัวนี้ก็จะกินเนื้อที่ไปขนาดประมาณเมตรถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับ หมายความว่านะครับท่านใดที่ทำร่องน้ำโค้งเว้าแบบนี้นะครับ เราจะเสียพื้นที่มากกว่าร่องน้ำเส้นตรงเนี่ยนะครับ ประมาณเมตรถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะได้ร่องน้ำโค้งเว้านะครับ แต่มีความคิดที่ว่าถ้าทำโค้งเว้าแล้วมันจะกินเนื้อที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ผมได้ลองรวบรวมข้อมูลนะครับ แต่ว่าหลักการของการโค้งเว้าของร่องน้ำนะครับ มันมีของมันมีหลายรูปแบบนะครับ มันมีหลายทรงนะครับ อย่างที่ผมทำเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะครับ แล้วก็ต่อต่อไปเนี่ยนะครับ เราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ อาจจะมีลายของร่องน้ำนะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นรูปเป็นลวดลายที่อาจจะยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ในอนาคตนะครับ เราก็จะเอางานที่เป็นรูปทรงของแนวศิลปะนะครับ เอามาให้ได้ชมกันนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ ได้ทำคันล้อมไปแล้วนะครับ ก็จะมีข้อสงสัยนะครับที่ถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าเวลาเราทำคันล้อมนะครับ เราได้ย่ำบดอัดไหมนะครับ แล้วก็นานไปเนี่ยมันจะยุบลงไปเยอะไหมนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเรานะครับได้ทำการย่ำบดอัดนะครับ ถามว่าย่ำบดอัดแล้วมันแน่นไหม มันก็แน่นในระดับหนึ่งนะครับ แต่เนื่องด้วยว่ามันเป็นดินที่ถมใหม่นะครับ เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเจอฤดูฝนตกฟ้าร้องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีเนี้ยนะครับ ดินเนี่ยนะครับ เมื่อมันได้เจอกับตัวของน้ำนะครับ มันได้สัมผัสกันเมื่อไหร่นะครับ มันจะมีความที่ว่ายุบตัวลงมานะครับ แล้วก็เกิดการแน่นตัวแน่นกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อมันเกาะตัวแล้วแน่นกันขึ้นมานะครับ มันก็จะยุบลงไปนะครับ ถามว่ายุบลงไปเยอะไหมนะครับ จากที่ผมเจอมานะครับ แล้วก็ได้สอบถามลูกค้ามานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งฝ่ามือของเรานะครับ หนึ่งฝ่ามือนะครับ หรือประมาณหนึ่งคืบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราขุดร่องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาทำการฝังท่อนะครับ โดยหน้างานแปลงนี้นะครับ เจ้าของที่เลือกใช้ท่อขนาด แปด นิ้วนะครับ เพื่อที่จะดึงน้ำจากคลองด้านหน้าของที่ดินนะครับ เอาน้ำนะครับเข้ามาข้างในที่นะครับ เข้าลงคลองไส้ไก่นะครับ ซึ่งท่อขนาด แปด นิ้วนะครับ มันก็เพียงพอแล้วนะครับ เราใช้ แปด ใช้ สิบ ใช้ สิบสอง ก็ได้นะครับ หรือใช้ หก ก็ได้นะครับตัวหลักก็คือตัวน้ำเข้าเนี่ยนะครับ เราเน้นให้เป็นท่อขนาดใหญ่เลยนะครับ มันก็จะดีนะครับ จริงๆ หก นิ้วได้ไหมก็ได้นะครับ ก็เพียงพอนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่า หก นิ้วนะครับ ก็จะเล็กไป นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่มีพื้นที่แบบนี้นะครับ แล้วก็อยากจะทำคันล้อมแบบนี้นะครับ ก็ให้ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ แนะนำนะครับให้ลูกค้าโทรเข้ามานะครับ เพราะว่าทางแอดมินของเพจเรานะครับ ตอบแชทลูกค้าไม่ทันนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ใช่เพจขายของขายสินค้านะครับ เป็นเพจที่เอ่อเกี่ยวกับบริการขุดทำโคกหนองนานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่จะคุยกันแล้วก็จบเนี่ย มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับ เพราะว่าเราจะต้องมาตีราคานะครับ กว่าเราจะได้ราคา กว่าเราจะคำนวณราคาออกมาได้นะครับ เพราะงานนะครับ มันมีหลายรูปแบบนะครับ ยิ่งรูปแบบที่เป็นรูปแบบลักษณะโค้งเว้านะครับ เราก็จะต้องดึงเข้ามาในโปรแกรมของคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาคำนวณว่าบ่อรูปทรงอย่างนี้นะครับ จัดวางในพื้นที่จริงนะครับ มันได้กี่ตารางเมตรนะครับ แล้วก็อย่างบางลูกค้าบางเจ้านะครับ ทำแบบออกมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เอามาส่งมาให้เราดูนะครับ ก็ ทำไม่ได้ก็มีนะครับ มันมีหลายรูปแบบนะครับ ในเรื่องของการออกแบบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คนที่เขาออกแบบนะครับ ก็จะต้องคำนึงด้วยนะครับว่า เมื่อออกแบบมาแล้วนะครับ ดินนะครับจะต้องพอ พอในที่นี้คือขุดแล้วนะครับ ได้ดินขึ้นมาพอทำในแนวในเรื่องของคันล้อมนะครับทำพอในเรื่องของโคกนะครับ ไม่ใช่ว่าออกแบบมาสวยนะครับ แต่ดินไม่ได้เลยนะครับ ได้แต่สวยอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นโทรศัพท์ไว้ให้นะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ เราจะไปทำงานที่ไหนกันต่อนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ